ไปจ้าไปข้ามสะพานเก่าแก่กัน วันนี้จะพาไปเที่ยวที่เยอรมนีนะคะ ตอนนี้เราก็อยู่ฝั่งสวิตเซอร์แลนด์นะคะ ก็จะพาชมวิวไปก่อน สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Raq SK Channel นะคะ วันนี้นะคะเดี๋ยวจะพาไปเที่ยวประเทศเยอรมนีนะคะ ตอนนี้เราก็ขับรถนะคะออกจากบ้านนะคะ ไปที่นะคะฝั่งประเทศเยอรมนีใช้เวลาเดินทางสองชั่วโมงค่ะ จากวินเทอร์ทัวร์ไปที่ที่เซนะคะ แต่ว่าพวกเราจะแวะระหว่างทางไปเรื่อยๆนะคะ ก็จะใช้เวลานะคะ ก็จะไม่ใช่สองชั่วโมงตรงเป๊ะนะคะ เพราะว่าเราจะแวะทานอาหารกันด้วยค่ะทุกคน ตอนนี้ก็เป็นวิวนะคะ ข้างทางนะคะ ฝั่งประเทศสวิตเซอร์แลนด์ค่ะ ก็ถือว่าสวยอยู่นะคะทุกคน แหมบรรยากาศสวยงามแบบนี้นะคะ มีใบไม้หลากหลายนะคะ ใบไม้สีสันสวยสดใสนะคะ ถึงแม้เป็นวันที่ไม่มีแดดนะคะ เพราะว่าพยากรณ์อากาศเขาบอกว่าฝนจะตกค่ะ แล้วก็อากาศจะหนาวนะคะ พวกเราก็เลยตอนแรกคิดว่าจะอยู่บ้านกันละนะคะ พอตื่นขึ้นมาอีกวันหนึ่งตอนเช้านะคะ เช็คอากาศอีกทีเขาบอกว่าฝนไม่ตกค่ะ แต่ว่าแดดก็ไม่ได้มีเยอะนะคะ พวกเราก็เลยตัดสินใจนะคะ ที่จะไปเที่ยวประเทศเยอรมนีค่ะทุกคน เดี๋ยวตามไปกันเลยค่ะ ให้เข้ากับบรรยากาศวันนี้ขอร้องเพลงให้ฟังสักหนึ่งเพลงนะคะทุกคน
ใจ ผูกพันกันไว้มั่นคง กาย รวมกันในรักพระคริสต์ แบ่งปัน ชีวิตและหนุนใจกัน เดิน ร่วมกันในพระคุณ ดุจเทียนเล่มเดียวมันอ่อนกำลัง แต่เมื่อรวมกันเปล่งแสงประกาย ดุจไม้ท่อนเดียวที่เปราะบาง แต่เมื่อรวมกันกลับกลายเป็นความแข็งแรง เพราะเราเป็นพี่น้องกัน ในพระกายของพระเยซู จับมือเดินไปด้วยกั น จนถึงวันพระคริสต์กลับมา ไปเถอะพวกเราไปเราไป ด้วยฝันใฝ่ ฝันใฝ่ ไปสู่หลักชัยที่พระองค์ให้เราไว้ ไปเถอะพวกเรานั้นเรานั้น พี่น้องกัน พี่น้องกัน จะเดินเคียงกัน จะรับใจด้วยกัน อธิษฐานเพื่อกัน ร้องไห้หัวเราะด้วยกัน
และแล้วเราก็ข้ามมาถึงฝั่งประเทศเยอรมนีนะคะ ทุกคนเมื่อกี้ก็เป็นป่าดำนะคะ ป่าเห็ดค่ะทุกคนป่าเห็ดผึ้งหวาน ตอนนี้เราก็เข้ามาที่ร้านเกบับนะคะ เข้ามาทานเกบับกันค่ะทุกคน ตรงนี้พริกป่นนะคะ แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นเกบับที่เราสั่งมานะคะ ดูสิจานเบ้อเร่อเลยทุกคน มีสลัดมีเฟรนช์ฟรายนะคะ แล้วก็มีเกบับค่ะมาค่ะมาทานด้วยกันกับทุกคนก่อนที่จะไปที่ที่เซก่อนที่จะไปต่อนะคะ หลังจากที่ทานเคบับเสร็จแล้วนะคะ เราก็เดินทางต่อค่ะ ก็ชมวิวข้างทางนะคะ ป่าดำไปนะคะ แล้วก็วิวฝั่งประเทศเยอรมนีนะคะ เป็นยังไงบ้างคะทุกคนเหมือนฝั่งประเทศสวิตเซอร์แลนด์ไหมคะ ก็เป็นป่าเหมือนกันนะ แล้วก็ฤดูใบไม้ร่วงเหมือนกันนะคะ ใบไม้ก็จะสีสันเหมือนกันนะคะ ก็จะสวยงามนะคะเหมือนกัน สวิตเซอร์แลนด์กับประเทศเยอรมนีก็เป็นประเทศเพื่อนบ้านกันนะคะ เป็นประเทศพี่น้องกันนะคะ ทุกคนแล้วก็ไปมาหาสู่กันนะคะ ได้ตลอดเวลานะคะ เดี๋ยวไปชมวิวสวยๆนะคะ เดี๋ยวจะพาไป แหล่งช้อปปิ้งที่ที่ที่เซนะคะ ชมวิวระหว่างทางไปแบบนี้บรรยากาศก็เป็นใจค่ะ ทั้งฝนตกเกล็ดหิมะนะคะ ทุกคนบรรยากาศก็อึมครึมนะ เดี๋ยวขออนุญาตร้องเพลงให้ฟังอีกสักเพลงนะคะ หวังว่าคงไม่เบื่อกันนะคะทุกคน
เก็บความทรงจำที่ดีไว้ ย้ำเตือนจิตใจยามใดไม่นึกวัน เพราะว่าคนเราคงไม่เข้มแข็งได้ตลอด อาจมีบางคราวต้องทุกข์ทนและต้องการสักคนอยู่ข้างก คอยปลอบโยน รับฟังเป็นห่วงเป็นใย แต่ความเป็นจริง ต้องยอมรับ ฉันคงอยู่เคียงเธอได้ไม่ทุกเวลา ใช่ว่าไม่รัก หรือทอดทิ้งให้เดียวดาย มีพระเยซูเราไว้ใจ เพื่อพึ่งพาไว้ว่าอยู่หนใดจะอย่างไร พระองค์จะอยู่ใกล้ๆเธอ โปรดรับรู้ไว้ว่าฉันจะอยู่จะเป็นกำลังใจให้เธอ หากมีบ่อยไป อะไรไม่ต้องหวั่นกลัว เก็บรักนี้ไว้นานนานเท่าไรจะจงใจในความรักเรา ตราบยังมีพระองค์ รักเราไม่คลาย
ขอบคุณที่รับฟังนะคะ เสียงแหบๆนะคะทุกคนเพราะว่าอากาศหนาวแล้วนะคะ ขอโทษขออภัยถ้าไม่เพราะนะคะ แต่ก็พยายามร้องเต็มที่ค่ะทุกคน ตอนนี้นะคะก็ได้พามาถึงที่ที่ที่เซนะคะ แหล่งช้อปปิ้งนะคะ เขาจะเปิดวันอาทิตย์ด้วยค่ะ ในวันที่เราไปนะคะ ในวันที่ถ่ายวิดีโอนั้นเป็นวันอาทิตย์นะคะ แล้ววันนี้ก็ผ่านมาก็เป็นวันจันทร์หนึ่งวันนะคะ ทุกคนก็คือไปเมื่อวานนั่นแหละนะคะ ก็อากาศก็จะหนาวนะคะ ทุกคนก็เราก็อยากจะพาทุกคนไปนะ ในวันที่อากาศดีๆ แต่ช่วงนี้อากาศไม่ดีนะคะ แต่ว่าก็ถือว่ายังโอเคอยู่ค่ะทุกคน เดี๋ยวไปชมบรรยากาศกันค่ะ เราก็เดินเข้าร้านค้านะคะ แล้วก็ได้เดินเข้าไปซื้อของอยู่หลายชิ้นเหมือนกันนะคะ ทุกคน แต่ว่าไม่ได้เอามาให้ดูนะ ก็ช่วงนี้ก็ใกล้เทศกาลคริสต์มาสเขาก็จะมีของประดับประดานะคะสำหรับเทศกาลคริสต์มาสนะคะ ของตกแต่งนะคะทุกคน มีแต่สิ่งที่ทำด้วยมือนะคะ handmade นะคะ สวยๆ งามๆนะคะ เป็นสิ่งที่ทำมาจากไม้นะคะ แกะสลักนะคะทำได้ดีมากเลยค่ะ แล้วก็จะมีมุมที่สามารถจุดเทียนนะคะ แล้วก็จะเป็นแผ่นเหล็กบางๆนะคะ แล้วก็หมุนไปหมุนมานะคะ ทุกคนเหมือนกับ เอ่อ เขาเรียกว่าอะไร คารูเซล เหมือนกับชิงช้าน่ะ ไอ้ที่เป็นวงเวียนน่ะ อันนี้ก็พูดไม่ถูกนะคะว่าเขาเรียกว่าอะไร อากาศหนาวมากเลยค่ะทุกคน คือเดินไปนี่ก็คือสั่นไปน่ะ ต้องไปรีบซื้อหมวกเลยนะคะ หมวกคลุมหัว เพราะว่ามันหนาวมากจริงๆน่ะ ไปค่ะไปดื่มกาแฟกันหนาวเกินลมแรงมากเลยอ่ะ ที่จริงเขาบอกหกองศาแต่ว่าฝนตกด้วยแล้วก็เกล็ดหิมะด้วยแล้วก็ลมด้วยนะคะก็เลยหนาวมากเลยไปดื่มกาแฟกันค่ะทุกคน
เข้ามาในร้านนะคะก็มาสั่งนะคะเป็นช็อกโกแลตร้อนค่ะทุกคนแล้วก็สั่งเป็นเค้กนะคะเลือกเป็นเค้กเอ่อราสเบอร์รี่นะคะเดี๋ยวมาทานด้วยกันค่ะ ถ่ายให้ชมบรรยากาศในร้านนิดนึงนะคะนี่ค่ะแล้วก็มาดื่มช็อกโกแลตร้อนด้วยกันค่ะแล้วก็เค้กราสเบอร์รี่สีสวยไหมคะ
หลังจากที่ดื่มช็อกโกแลตร้อนนะคะแล้วก็เค้กกินเค้กเสร็จแล้วนะคะก็มาเดินแต่อากาศหนาวมากเลยทุกคน หนาวลมอ่ะ เขาบอกหกองศาคิดว่าคงตอนนี้คงไม่ใช่แล้วแหละคงเป็นศูนย์องศาแล้วเนี่ยเพราะรู้สึกหนาวมากเลย นี่เป็ด สีนี้นะคะจะเป็นตัวผู้เนี่ยที่เป็นสีสันสวยๆเนี่ย ส่วนตัวนี้นะคะ ตัวที่สีน้ำตาลอย่างเดียวเนี่ยจะเป็นตัวเมีย ดูสิเขายังเยอะอยู่เลยอ่ะ หนาวแล้วอ่ะยังว่ายน้ำกันได้อยู่เลย บนเขาฝั่งนู้นนะคะหิมะตกแล้ว น้องเป็ดไม่บินไปที่อื่นหรอ สีที่จริงแล้วเนี่ยเขาน่าจะบินไปที่อื่นกันแล้วนะที่ประเทศอื่นที่ว่าอุ่น <laughs> เยอะมากเลย น้ำเย็นมากเลยอยู่กันได้ ดูสิ มีคนมาให้ขนมปังเขา <laughs> เนาะ สวยไหมคะทุกคน เอาละค่ะก็จะเดินทางกลับสวิตเซอร์แลนด์กันแล้วนะคะทุกคน ตอนนี้ก็บ่ายคล้อยแล้วค่ะวันนี้ก็มา ไม่ค่อยได้กิจกรรมอะไรมากได้ชมวิวนะคะอากาศก็ แต่ก็ยังดีกว่าที่เขาพยากรณ์ไว้นะคะเขาพยากรณ์บอกว่าฝนจะตกอากาศไม่ดีตอนแรกว่าจะอยู่ในบ้านแล้วนะคะ แต่พอวันนี้ตอนเช้าตื่นมาเช็คอากาศอีกทีเขาบอกฝนไม่ตก แต่ว่าก็มีระหว่างทางนิดหน่อยนะคะแล้วก็ แต่อากาศหนาวมากค่ะทุกคนวันนี้ก็จะขับรถกลับบ้านแล้วค่ะ โอเคค่ะ ไปต่อค่ะทุกคนเดี๋ยวพาชมวิวระหว่างทางกลับบ้านนะคะแล้วก็ กลับบ้านกลับสวิตเซอร์แลนด์ตรงนี้โรงแรมนะคะที่ที่เซเซนะคะก็คือป่าดำนะคะที่เยอรมนี เนี่ยน่าพักอยู่นะทุกคนยังไม่เคยมาลองพักเลยนะคะเนี่ย ไปค่ะ กลับบ้านกลับสวิตเซอร์แลนด์กันค่ะทุกคนนี่ก็เป็นบรรยากาศระหว่างทางนะคะ ระหว่างทางกลับบ้านนะคะ แต่ยังอยู่ในทิทิเซแถวแถวทิทิเซที่ประเทศเยอรมันอยู่ค่ะ ขอขอบคุณสำหรับการเข้ามาติดตามรับชมใน Raq SK Channel นะคะ แล้วยังไงเจอกันในคลิปต่อๆไปค่ะ ขอบพระคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ